ไหน
อ๋อ
นี่เฮือนแม่แล้วก็ภาคนี่ภาคเขียงนี่ไปลังจีนไป
อื
โดยโดย
ม
ที่จริงกับคนบ่ได้ไกลกันเนาะคนอยู่ใกล้กันคนบ้าน
อืม
ตะกี้
เดียวกันว่าซั่นซะ
ตะกี้แล้วก็เอิ้นเจ้าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่ะ
พอเท่าแล้ว
โอ้
โอ
อืม้
แต่กี้ก็เอิ้นว่า
แล้วเอิ้นพอเท่า
บัดแล้วพ่อเฒ่าไปมาพอพ่อเฒ่าที่บัดนี้เนาะ
<laughs> แล้วก็บ่ได้เอิ้นพอเท่าดอกเดียวเดี๋ยวเราเอิ้นนุ่มแล้ว
เอิ้นนม
นุ่ม
แต่ก็เอาเอากันนี่
อ๋อนม
นม
<laughs> นุ่ม
อ๋อ
มาเอิ้นนมนมนมเมื่อกี้เนาะ
แต่กี้น่ะเอิ้นพ่อเฒ่า
พอเท่า
อ๋อ
แต่ว่า
เจ้าเองก็บ่ได้เอิ้นชื่อแล้วดอกเอิ้นน่ะเฮ้ยผัวเมียนี่แหละเนาะ
แม่
ชื่อนั่นก็ชื่อนั่นไหนก็จะบอกกินชื่อเมียจ้ะ
เม็ดเม็ด
เมธ
เชื่อเมตร
ชื่อน้องแมท
อืม
อ๋อ
น้องเมธ
ลูกได้ชื่อหยังลูกจัน
น้องเมทเมท
วัฒนานี่
อืม
วาสนาผู้น้อยนั่นยังบ่มี
ยัง
ผู้น้อยนั่นเขาใช้ให้แล้ว
ไผใส่
ออกปัญชาเขาอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ออกวันออกพรรษาสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ไร่อยู่นาพอตู้ทันคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็นั่นแหละไร่นาตะกร้าของเพิ่นก็เถียงเพิ่นเนาะก็นี่แหละบ่อนเพิ่นได้ลูกเพิ่นก็อ้อมๆไว้อยู่เพราะว่าเห็นคนไผเพิ่นได้ลูกน้อยนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็หาได้สองมื้อสามมื้อนี่แหละสองมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ชื่อลูกเพิ่นก็น้องปันน้องปัญชานะลูกชายนะพ่อแม่พี่น้องชื่อคือออกพรรษานี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มาเป็นครั้งแรกก็ได้มาหาพ่อตู้เพิ่นก็ได้ได้มีโอกาสเข้ามาในไร่ในนาเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็เป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ทางบ่าวบอยก็ขอขอบบุญขอบคุณนำป้าป้าลุงๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชมช่องบ่าวบอยเนาะก็บ่ขาดโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบคุณขอบบุญขอบคุณนำเนาะก็เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็
เมื่อได้เสีย
เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ฮักแพงอ่ะมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางพ่อตู้ทันเลยเนาะกับเมียเพิ่นหรือว่าแนวใดไปเบิ่งไปชมนำกันทางประตูเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
ตั้งชื่อถูกต้องดีเด้น
แม่
วัฒนาออกพรรษาเออเรียนว่ะ
แล้วพ่อเฒ่านี่ยามแลงนี่สิไปอีกบ่อันหาเงิน
เออจะมีผู้เขาโทรมาก็ไป
ถ้ามีผู้จ้าง
มีผู้จ้าง
เนาะ
อ
บ่มีผู้จ้างก็บ่ไปอันนี้ก็ที่นี่จักสิได้ไปบ่ได้ไป
ื ม ขาลูกน้อยเนาะ
ลูกน้อย
เมียบ่ให้ไป
ขาลูกน้อย โอ้
อ๋อ
บ่มีก็อยู่เราอ่ะ
แล้วลูกน้อยนี่ไปไกลบ่ได้เด้ผู้ตู้เอ้ยต้อง
สองคนอีกประตู
แม่น
เออ
ต้องเบิ่งช่วยกันนะ
บัตรอันซุมื้อนี่เอาเงินมาแต่ไสอันซื้อนั่นซื้อนี่พ่อเฒ่า
นี่
บ่มีเลยหาอันนี้นะ
อืมเลี้ยงเป็ด
เออ
งัวควายยังอยู่บ่งัวควายน่ะ
เลี้ยงไก่ขาย
บ่มีพ่อโจนะ
ฮะ
อันนี้ควายน้องเช้าเราไปเกี่ยวข้าวโคกแล้วเรามาป้าไว้น้ำตัวเอง
เราผากไว้กัน
ผากเราจ้างดอก
โอ้
<laughs> เราเงินให้พ่อได้ชื่อนมชื่อนิ่ม
อ๋อซื้อนมลูก
น้องเช้าละ
โดยโดย
โดยโดย
เดี๋ยวเองบุมีพอโตเลย
โอ้แปลว่านาแถวนี่มีแต่นาแบบญาติพี่น้องประตูหมด
เออแม่นหมดเลยน่าผู้เฒ่าไม่น่าหมดเลยใส่
ได้ยักสอบป่ะเท่าแต่ละปี
พี่กายนี่ก็เช่าชอบ
อ๋อ
เข้าประตูนะ
อืม
สิกุ้มกินอยู่บ่ล่ะบ่
บ่ได้กุ้มเลยปีแล้วปีกายนี่ก็ บ่าวเพียงมาให้ชอบหนึ่งเขาฉัน
อ๋อ
อ๋อ
บ่ได้ยืมกินน้ำบ้านนี่ก็ ชี้ชอบเขาเปลือก
อืมแทนเพิ่นจักสาวแล้วบัดนี้
แท้แล้ว
อืม
ใช่เขาแล้ว
อืม
หาก็ได้ที่นี่คือใครๆแน่ได้เช่าไป
อืม
ช่วงที่นั่นแน่เนาะปีนี้มันช่วงงามแน่
อืม จำได้สามสิบ
แล้วไปไว้ใช้สาเขาเจ้าประตู
พุ่นเมื่อไหวเฮือนลูกสาว
อ๋อ
อืมอยากกลับมาสิ
ไก่ของสองสีเนี่ยอยู่นี่นั่นคือเฮาก็บ่ได้นอนประจำ
อืม เออเสือเขาไปหันไปนี่บัดเมียเขานอนบ้านมีผู้เผา
อื
แม่นแม่นแม่น
ม ธรรมดาพี่น้อย
กะนั้นเนาะกะสามสิบนี่พอกินเนาะสามสิบ
พอกินจำได้สามสิบแล้วพอกิน
ปีนี้ใส่ปุ๋ยบ่คือรายเดือนเก่า
ช่องชอบ
อ๋อ
ผมไปทำงานไม่ได้เงินในชื่อปุ๋ยน้ำ
อืม
แต่ถ้าฟ้าฝนมันก็ดีแน่เนาะ
อืม
ข้าวน้ำก็ได้ไล่แน่
ได้แน่
แต่ละคนก็ได้
แต่พอเท่านี่มีลูกแต่คนรวมหมดอ่ะ พอเท่า
เบิดคู่เมียหั้นนะลูกอีกจักคน
ลูกรวมเบิด
บ้านนั้นหนึ่ง บ้าน โจ้ ลูก เมียโตตายนี่ ชิบสองคนเลย
สิบสองคน
โอ้
ยังข้างชี
โอ้แต่ว่ายังอยู่ซีปัจจุบันนี้
อืม อืมยิ่งสองชายสอง
อืม
เขาก็มีครอบครัวหมดแล้วดอก
อืม
แสดงว่าเจ้าเนี่ย
เมียโตบ้านนั้นน่ะ
สิบสองบวกสองก็เป็น
สิบสี่เจ้าพุ่นน่ะ
คนสิบสี่คน
สิบสี่เลยได้สิบห้าสิบหกนี่ละ
ป้า
ทุกคนลูกเป็น
เกือบเช้าคน
รวมแล้วพอดีสิบหกคน
ไล่ทั้งผู้เสียได้
เออ
โอ
โดยโดย
สิบ้หกเนี่ย
เกือบเช้าคนเลยเนาะ สิบหก
สี่เนาะพอเท่า พอดีรวมแล้วสิบหกเนาะ
สิบหก
คือว่าอันเมียเฮาก็ยังบ่ได้ถามเมียที่ผ่านมาน่ะเลิกกันบ่คือว่าเพิ่นเคลียร์
เป็นเสีย
เสียหมดเลย
มีแต่มีแต่เพิ่นเคลียร์บ่
อืม
อ๋อ
เป็นเจ็ด เสีย
อ๋อบ่ได้แม่นว่าเฮาเลิก
บอ
อ๋อโดยโดยโดย เนาะ
ประมาณเสียแบบนี้นะ
เห็นว่าอันคือประตูไฟว่าเราเป็นคนป้าเมีย
อืม
นี่ว่าเราว่าเมียเราเสีย
เคยได้ยินอยู่บ่ข่าวเปิดลูกพาย
เบิ่งอยู่คู่มือ
โอ
ลูกพายได้
้
อืม
เบิ่ง YouTube เพื่อนบ่จักอะไร
โอ้
โอ
หมดเงินไป้ชู้
โอ
เธอกระดาวเอามักเบิ่งได้เมื่อเห็นเรื่อยนี่
้
เห็นเห็นอยู่บ่
คู่มือเห็นเลย้
โอ เอฟซีเจ้าแล้วนะ
วันที่นั่นวันที่นี่บอกหมดเลยว่านี่
แสดงว่า
เข้าใจผู้นั้นผู้นี้
แต่ก่อนน่ะข้อยเคยมาอยู่พ่อเฒ่าอะเจ้าจำได้หรือบ่แล้วแต่แต่แต่ได้ลูกติดเธอมีผู้เนาะ
เออจำได้เจออยู่
เคยมาอยู่เด้แต่ก่อน
ชื่ออยู่บ่ให้เฮานี่
บ่เจอชุบนี่บ่เจอนี่
จื้อบ่เฮาเคยมาเทื่อนึง
เออเดี๋ยว
แบบว่า
มันก็บ่เคยเข้ามา
ก็คือว่าแหละ
เราก็ติดตามคอยแล้วมันเด้งขึ้นเด้
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ ว่างๆคันมีโอกาสพาตู้พายมาเล่นน้ำเนาะ
แม่น
มา ประชันของดีกันว่าซั่นซะ
อ๋อ
ฉันของดีกับมันบ่มีจากนี้บ่มีของดี
โอ้
จักหน่อยก่อยสิให้เจ้าให้ผู้เฒ่านี่หาเมียน้อยให้ผู้ตู้พายเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันให้ไปบ่เป็นนั่นน่ะ
โอ้
เราก็ยังเก่งเลยผู้ตู้พายเรา
เออความเราเรายังเก่งอยู่อันนี้บ่เก่งแล้วเฮานี่บ่เก่ง
เอ่อ แบบเราเกี่ยวเข่านั่นนี่นี่พอได้อะเรา
นั่นยังเก่งอยู่แม่น
หัน
ยังหันอยู่นะ
เพื่อภัยคนที่มีเมียน้อย
เพราะว่าเราน่ะถ่ายรถบ่เป็น
แม่น
ตู้พายน่ะ
แม่น
อันนี้เราประตูนี่ว่าจบเบิดเรื่องรถเรื่องราง
เฮ็ดเป็นเบิด
อืม
เฮ็ดเป็นเบิด
ครับรถจักรก็พอได้เนาะ
โอ้รู้จักได้ดอก ที่แต่บ่มี
สบายแล้วเนาะประตูเนาะสบายกว่าอันรถไถ
โอ้มีแต่พอเฒ่าจุนทรเราอายุแปดเก้าสิบแล้วเนาะ
เอาสิ
เก้าเก้าสิบปลายแล้วตอน
เราก็เลย บ่แข็งแรง
ยามนี้ยามนี้ก่อนเฮาพอได้เงินชื่อ
แข็งแรงไหน
นมให้ลูกเชื่อกับเขามานำไปแปลงรถเขา
ชอบรถก็เป็น
ซ่อมรถ
พอได้พ่อแกก็ไข
โอ
อ๋อ
้
พาโค้งรถโค้งอีก
โอ
โอ้้บ่ธรรมดาช่าง
ช่างเก่าเลยแม่นธรรมดา
แม่น
พอตู้เฮียนมาบ่หรือว่านี่
บริเฮียนเฮียนเฉพาะตัวเองเลย
โอ้ความจำไว้
ความจำ ช่างเชโนมาแปลงจักรอยู่ในเฮือนปีนั้น แต่ข้าวนั่นปุ่นนะ
อืม
ก็แต่เก่า
เขาไว้รุ่นเป็นผู้เอาเนี่ย
โดย
ขี้ดื้อ
อยากรู้อยากเห็น
พอจ้างมา คนมาแต่เชโนปุ่นอยู่แถวดงเห็นมันมีช่างเด้
อืม
เรามาเห็นตัวเองไปดงเห็นกลับมาจากดงเห็นไปแกว่งมันติดขึ้น เบิ้ง มืออื่นมากดูแลบ้านพอไปนาน มากมองมัดไปทางงดทางเดียนนี่เครื่องของประกอบเขาเบิ้ง มันมีกฎมีชุดมันดิ
อืม
ประกอบใจแกว่งมือหึมน่าตัวจะไม่รู้จักเลยถ้ากูมือนี่
โอ
พ้วกเด็กน้อยก็ปลาโค้งคือกันคงจะงามกูมือเขาก็ เบิ่งตัวเองเห็นนั่นแหละ
อืม
ถือว่าประตูนี่เก่งแน่
เก่งจริง
จะเป็นแต่เฮานี่หลายๆคนนี่สิบ่กล้าเฮ็ดเด้
นั่นคือกับน็อตเรือแล้วคือเอาน็อตเรือได้ทุก
น็อตเดือ แบบแปลงแล้วบ่กล้ามั่งหรือกล้าลื้ออีกหรอกเนาะ
พอได้นำเขา
นี่
เก่งหั้นแหล้ว
เขามันมัก มักช่างคนเฒ่าแน่
อืมแบบ
เฮาเฮ็ดมันบ่พาวบ่พี่เด้
คุณภาพดีเนาะ แม่นเฮาแบบใจเย็นๆแน่
คอยเฮ็ดคอยหยัง
เลยเลย
แถวนอกเจ้านายจารย์เขาก็มานำอยู่หรอก
อืม
จับบ่ตัวเนาะ
อืม
พอได้หากบ่เคยเว้าเอาเด้
เราบ่ตัวเขา
เอาแต่
แล้วแต่เขาจะให้บ่
แล้วแต่เขาจะให้เขาให้สิบพันเขา
มีบ่คนให้หน่อย
เจ้าพัน บ่มี
มีแต่คนให้ด้วยน้ำใจอีหลี
ด้วยน้ำใจเถื่อเป็นสองแสนก็มีหังเฮาบ่เอาเถื่อเขาให้สองแสนเฮาเอาแสนนึง
อืม
ว่าไงเพื่อเขาเห็นความดีของเขาเพื่อมันเพอีก
อ๋อ
มัน
พอได้
เอาก็ได้ไปอีก
เพ่น่ะ
เขาได้นำเนาะ
น้ำมิก
กินยาว
ยาว
กินหน่อยกินกินหลายกินหลายเทื่อ
เถื่อ เครื่องเขาชื่อเครื่องเขาหลายลิกะ
แม่น
เอาเอาใจจีหาจิ
อืม
เพื่อเขาเบิดหลายอีหลีเนาะ
เหมือนหลายอีหลีน่ะ
อืม
ของเฮาโมเมนช้างแท้ เขามานำทอไปแก้ไขให้เขาจือ
อืมโอเค
แต่ว่าบ่ได้มีเครื่องมือกระจกกระแจบ่ได้มี
บ่มีแล้วไปด้วยแต่พมือนี่เลย
อืม
ให้เขาหากระแจกะ
เออเออ
อันนั้นเจียนี่เจียเขาไปชื่อ
โดยโดยโดย
ธรรมดา ตู้
แปลว่าพวกใช้ลูกสูบอิหยังพอได้บ่
ได้หมด
เออตัวเก่งเนาะ
เก่งเลย
รถรถใหญ่รถน้อยนี่ก็ได้บ่ประตู
บ่ได้แล้วรถใหญ่ทำรถไถนี่ได้หมด
แต่ว่าเราเนี่ยเขาบ่เคยเฮ็ดเนาะ
อ๋อ
เฮาบ่เคย
ประตูเนาะ แม่
จำเคยก็จักว่าสิเป็นบ่จัก
อืม
รถไถรถจักรสิเคยได้ได้เนาะ
เออรถใจก็รถจักรก็พอแก้ไข
อื
อื
ม
ม
ก็ได้
แปลงเครื่องมันนี่รถใหญ่แล้วน่าจะได้แต่พวกเป็นพวกเซนเซอร์พวกอีหยังนี่มันลำบากเลยรถใหญ่ซุมื้อนี่นะบ่
อืม
แม่
ธรรมดา
ระบบมันอันนั้น
บ่คือรถไถเด้
อื
แม่น
ม คัน
หลายแนวเฮาไปเทื่อเฮาไปดงเขาดงเห็นเนาะไปนั่งเบิ่งช้างเขา แปลงรถไถนะรถจักรรถไถ
จะจื้อไว้บ่
จื้อเลยเด้
โอ
ความจำดีเนาะ
้
อืม
แบบว่าพอตู้เราเคยเห็นอยู่เนาะ
อืม
เลยจำง่าย
จำบ่ได้เลยประตูตอนนั้นในเขาเรียน ฮอดห้องใดประตู
บ่ฮะ
ภาษาอังกฤษนี่ได้หมดอยู่บ่
บ่ได้แล้วแต่ภาษาลาวก็มันจบหมด
<laughs>
<laughs> มันลืมเดียวนี่จะเก่าได้หมด
อืม
เฮาบ่ได้ใช้เลยมันลืมเลย
แม่แม่เฮาบ่ได้อันนั้นมันเนาะแม่นของประตู
กินข้าวกับหยังประตูมัน
มันเนี่ย
เอ้ย
โอ้กิน เขียดตัวนึง
เครียด
อ๋อหลานบ่ผู้มาเอาลูกให้
หลาน
ลันชา
ลูกของลูกเนาะ
ลูกได้สิกินหยังใหญ่ลูกกินเขียดตัวเดียว
ลูกกินแต่นมมาเลย
เอาผู้นี่
บ่ผู้ผู้นี่เด้
โอ้ผู้นี้นะ มันก็บ่ชูกินเขาเลย
โอ้
นมไปทางเพิ่นกินนมหยัง
นมป๋องเลย
นม
มะลิบ่
ปองกามะลิ
เออ ป๋อง มะลิแดงน่ะนะ
อ๋อ
เมียได้ถ้าอยู่อันนั้นน่ะหาหยังให้เมียกินนะ
กินข้าวจี
โอ้ปั่นข้าวจี่
อืมจีเขากิน
บ่ได้กินปิ้งกอกปิ้งไก่บ่
หมอ
โอ้ก็เพราะว่า
ไก่ก็เลี้ยงหลายอยู่เด้นี่เนาะ
บ่หลายแล้วมันเหมือนเลย
บ่ทันได้หลายมื้อเนาะบ่รู้เนาะ
อืมยัง
กินข้าวจอกข้าวจี่ไปก่อน
อืม
แล้วก็หลายๆมื้อจัง
อาหารอืดจะลีเดียวนี่อยู่พี่ปีนี้ปีที่เก่าพอได้กินอยู่
แม่น
กบเขียดบ่ได้มีบ่
บ่มี
อยู่ทางบ้านเพิ่นยังพอได้กินได้กบ
ยังหลาย
โอ้ยบ่มีแล้วฝนตกก็บ่มี
ไก่ก็ต้องกินได้แต่ไก่ดำได้เนาะประตู
ได้หมดเขาก็
หึ เอาคนอยู่ไผมาแม่นกิน
ไปเบิด
ได้หมด
โอ
ไก่
ได้ห้มด
ไก่ขาวไก่เพียง
บ่เกี่ยวดอก
ได้หมด
บ่หลักๆแล้วนี่เพิ่นสิกินแต่ไก่ลำบ้านเขา
ไก่ครับ
แต่ไก่ดำในบ้านเรากิน
เนาะ
เออยันมันเป็นแต่ละบ่อน
ทั่วไปก็ผิดเด้
แม่น
บ่เกี่ยวดอก
เกี่ยวใดบ้านเรานะ
เนื้อไก่
อืม อยู่เนอะ
แบบคนนี่
ผู้ผิดก็ผิดได้ตุแบบว่าเว้าง่ายๆเนาะ
อืม
เออ
แต่บางคนก็กิน
ตั้งผู้ชีวิตไก่ค่อยว่านะ
แต่ในบ้านเรานี่เพิ่นสิกินแต่ไก่ดำหมดคนที่อยู่ไผนี่
บ่ตั้งผู้ชีวิตไก่อันใด
อืม <laughs>
โอ
อันนี้เราอยู่รอบก่อนก็
้
กินแต่ไก่เย็นก็เว้นว่า
โอ้
ไก่เพียงก็ได้หมดนะในบ้านเนี่ยอืม
ไก่กินกบเนาะ กินกบก็กินได้
แม่นกินกบ
ได้
กบก็ว่าต้องการตัวท้องขาวได้ว่า
กินปลากินหยังบ่มีหนอง บ่มีหนองปูหนองปลาบ่
ค้างมันขาวเด้อว่ะ เพราะฉะนั้นนี่
มี
แม่นเพิ่นบ่หากิน
บ่ได้เลี้ยงปลาบ่ซั่น
ปล่อยปีนี้หาถุงบ่มีในเอามันเลยๆ
อ๋อแหก็บ่มีว่าซั่น
<laughs> แหกบกาด
เลยตึกเลย
หนองใหญ่บ่ประตู
บ่ได้ใหญ่บ่ได้นะ
มันกุ้มกุ้มตลอดแรงตลอดผล
กุ้น
โอ
กุ้มน้ำ
้
แสดงว่าพอพอได้ใช้น้ำพร้อมรถบ่จ๊ะ
เดี๋ยวใช้น้ำบาดาลเนี่ย
งอกมาบ่
อืมเดี๋ยวเมาน้ำบาดาล
ยามฝนตกมันบ่เปียกบ่บ่เตียงเจ้าน่ะมัน เออ
เบิก
นั่น
เพียงแล้วมันดอกนะ
ผลพระ
คือบ่หาแนวขังแล้วประตูเถียงเจ้าได้ซะ
หญ้าดอกเลย
เพราะฉะนั้นนะ
โอ้ฝนตกมันสิบ่ได้สาดครับบ่
มันจึงเย็นนี่ บ่บ่ได้ลมกับบ่บ่เขาใช้ข้ามันลาม
โอ้
โอ้ชะคามันตกลงเลยมันเข้ากันเล็กๆน้อยๆ
อืม
มันต่ำเลย
จะบ่เอา ตีซ้ายตีขวาเลยพุ่น คนลงไม้ก็บ่ช่วยเปียกได้
ฉันนอกจากมันเบิด ตีไปตีมาเนาะ
แต่ว่าเสียงเรามันต่ำเลย
อืม
มันจ่อแล้วทำขังฟ้าขึ้นนะจิ
ฮ้อน
เพราะอันนั้นมันห้อนี้
อืม
พ่อเฒ่าเคยไปอันตั้งแต่สมัยนั้นพ่อเฒ่าเคยเป็นทหารบ่
บ่เคยเป็นก็เป็น
กองร้อยธรรมดา
กองหลอนธรรมดา
โอ้
เขานั้นเขาก็ เป็นกองหลอนอยู่นะอาจารย์นี่เขาก็ให้ตัวเองไปเรียนในลอย
บ่ไปบ่
บ่ไป เขาจะยอมว่า ออกแต่กองหลอนที่ไปเฉยเมื่ออยู่เฮือน
อืม
ใจ
บุญบ่มีจะบุญมีก็ได้เป็นเจ้าเป็นนายนำเมืองแล้ว
ใจบ่มักบ่เลยว่า
<laughs> ผมตอนนั้นมันอึดคนเด้
ใจบ่มักบ่หรือว่า
แม่นข้าวตะกี้
ใจบ่มัก
จังไดโอ
ข้าวตะกี้อึดคนเนี่ย
้
อึดคนเด้
อันคำผู้ใด
อืม
เป็นเป็นทหารของดอนโตไปก็ได้เป็นทหาร
อืม
ออกทหารเมืองเข้าทหารค่ายไปเรื่อยๆได้อย่างนี้มัน
อืม
แม่นแม่นแม่น
หาคน คนกับขั้นจับเป็นทหารบรรทานี่ยังบ่อยากเป็นน่ะ
ยังปบ
เออ
ยังพบคือกระทึกเนาะประตูเนาะ
แม่น
เออปบแหละ
คือคูเมอร์นี่อยากเป็น
เดี๋ยวนี้บู
<laughs>
จะบ่มีเงินบ่ได้เข้า
โอ
เป็นหยังก็
้
อืม
ย่างเบิดคู่มื้อ
อืม
หนูคือเป็น
แบบ
ว่าคนประชากรมันก็เพิ่มขึ้นคนมันก็หลาย
อืม
ตะกี้นายครูนายขี้เพิ่นก็จับเป็นโลดได
จะเป็น
แม่น
แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็
ปสี่ปห้ามสองมสาม
มีความสามารถเล็กน้อยนี่แม่น จัดโดดแต่กี้
แม่น
มันหายากเลยเนาะ
แม่น นี่เพิ่นก็สิ เอาผู้เก่ง
อืม
แม่น
มีความสามารถหลายๆหั้นแหละ
ตอนค่ำตอนคืนก็ได้ลูกใหม่มีคนมานอนเผานอนนำอยู่บ่
บ่ได้จองผู้เมียนี่
นอนสองผัวเมียนี้ อ๋อ
อ๋อ
ผู้ได้แต่
ฟืนไฟได้จ้ะประตู มีไฟหยังใต้ตะเกียงบ่
เด้ไฟแสงนั่นแหละ
โอ้แสงโซลาร์เซลล์
อืม
กุ้มอยู่บ่ฮอดแจ้งบ่
กุ้ม
อืม
ก็พอได้ใช้เนาะ
พอได้ใช้มัน
น้ำในนี่กินน้ำฝนบ่
เออน้ำน้องผู้นี้
น้ำสร้างบ่ประตู
น้องช้า
น้ำกินน่ะนะ
มัน อืม
กินน้ำของชาเลย
ช้าเลย
ต้มบ่
บ่ได้ต้มเลย
มาละทื่อเลยน้องปล่อยปลาได้บ่
บ่น้องตัวนึงปล่อยปลา
เพิ่นเฮ็ดไว้น้องไว้กินด้วยนะตัว
น้องน้อยบ่
ไว้กินน้องน้อยบ่ได้กว้างไปเลยดอก
แบบว่า เห็ดหัวเห็ดหยังอ้อมไว้แล้ว
ยังบ่ได้เฮ็ด พุ่นแหละ
อ๋องัวบ่ได้ลงบ่ซะ
มาฮอดหน้าแดง
บ่
ฮอดหน้าแดงนะเฮ็ด
งัว
เฮ็ดแล้ว
อืม
งัวใช่สิแม่มน้ำตุ
แม่นแบบแบบบ้านนั้นนั่นก็ไปกินน้ำนองแบบนี้
น้องติดกันได้น้องหนึ่งควายงัวควายลงอยู่
เพราะว่าข้อยเคยเฮ็ด
อืม
น้องใหญ่ตัวนั้น
เพิ่นสิกินน้ำนองเล่มบางหมู่บ้านก็แบบ
แม่น
นองเพิ่นบ่ให้ง่วยกล้วยลงหั้นนะ
อ๋อ
เห็นบ่บ้านเขาน้องนงน้องหยัง
กินบ่
นี่ เขาบ่กินแต่ยามฝนน้ำอยากขุด
น้ำฝนบ่กินเนาะกินน้ำบาดาลคือบ่
กินน้ำฝน
น้ำพ้นรู้ละ
กินน้ำบาดาล
น้ำฝนกินน้ำฝน
เจ้ากินน้ำนองบ่กินน้ำบาดาลเนาะ
บ่บุกิน น้ำบาดาล
ย่านเป็นนิ่ว
บ่อยาก
มันจางบ่
เบิ่งเฮาคิดคิดใจเฮาเอามา ใจบ่หนึ่งน้ำบ่ได้มากามของบ่หนึ่ง
อ๋อมันน้ำน้ำนองนี่บ่ค่อยกล้ามบ่
แม่น
บ่กาม
แบบ น้ำบาดาลนี่มันมีหินปูน
อืม อืม
แม่นบ่
แน่นั่นแหละ บ่น้ำใดบ่บ่มีหินปูนงึด
น้ำใดขึ้นนะ
ใดขึ้น บ่
มันสิเป็นบางบ่อนนะ น้ำบาดาลสิเป็นบางบ่อน
บ่น้ำใดนี่เขาผลเบิดบ่ได้หลัก ชาอยู่ในบ้าน
อ๋อ
สิบแปดเมตรมันก็พอใช้
อ๋อ
อันนี้มันระดับสามสิบปลายพอ
เพราะมันหูน้อยเนาะ
เออ
ผู้ใหญ่
เจ้าทั้งไปได้นี่จ้างเขาทั้ง
เอา จ้างเขาสั่งนะ
เท่าไรจ้างเขาทั้ง
ตอนนั้น สองล้าน
โอ้สองล้านแต่กี้เนาะ
แม่น
นี่นะวางสามสิบปีนี่เนี่ย
ต้องเรียนบ่งเรียนนี่ไหน
มันก็เท่าไรฮะแต่กี้เงินสองแสนห้าได้กันสามสี่ปี
จ้างทางชื่อได้ จ้างทางชื่อได้ อัน
ท่อของเจ้า
ของเอง
โอ
อ๋อ
ของ
้
พวกโครงการเขาเลย
โอ
เจ้าบ่เองมันเป็นแพทย์แน่
้
เขาเป็นทางอยู่ในเฮือนลูกสาวนี่
พ่อตู้ก็เป็นแพทย์
เป็น
โอ้
เป็นคู่อันนะประตูเจ้า
อืม
เป็นจุอัน
แพทย์ยังถูกชักยาชักหยังนี่
อืม
อ๋อ
ต้องไปเฮียนอยู่ตรงเห็นนี่ได้แต่ไกลตะกี้
อ๋อชักยาชักหยังนี่บ่ได้ไปนำหมู่จัน ชักเองเลย
บ่ ชักเอง
โอ้
หมู่อีกแล้วบ่นำเฮาไปใช้ฉลอกฉลอกมักตัวเองบ่ได้ใช้ ชื่อยมชื่อยาเขามียาแล้วเขามานำเฮา
อืมให้ไปเสียบเข็มให้
อ๋อ
เออ
ว่าเฮาบ่มีทุนว่าซั่นซะ
อืมเฮาบ่มีทุน
มีทุนมีหยังแบบว่านั่นนี่คือว่าเป็นแพทย์ได้นะเนาะ
ได้
ชักยาได้เจ้า
ทางเฮาตัวเองแบบบ่มักไป
บ่มักจะย่างพุ่นย่างพี่
อืม
เวลาเขาโทรมาก็ไปเลย
โอ้ คำว่านั่นกับ
ได้เงินได้
พอแก้ได้นี่
แม่
ก็ก็ได้แท้ชุบหมูเห็ดนี่ก็ได้นี่
แก้ไขเลี้ยงครอบครัวได้ได้ แม่น
ได้แท้
เฮาบ่แก้คำคืนเนาะเนาะมียมมียาเขาบ่นำ
แม่น
นี่โอ้ยไผบ่ได้นำ
ว่าอยู่บ้านเมืองเฮาก็ มันก็ผู้เพิ่นผู้มีความรู้เนี่ยเนาะ
อืม
เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวได้ว่าซั่นซะ
แม่น
มานำ
พอได้ใช้ได้จ่าย
คือว่าชักยาดีไข้นั่นก็เช้าสามสิบมาเนาะ
อืม
แม่น
แม่นแท้แล้ว
เพราะว่าเอาความเชื่อใจได้เนาะ
แม่น
แม่น
สร้างความเชื่อใจ โอ้ติดตัวปะเฒ่าเป็นชุอันเป็นทั้งสร้างแปลงรถ
โดย
ได้ฮอดใบประกาศผู้ใดเรียนแพทย์กะ
โอ
โอ้
แส้ดงว่าสุดยอดนั่น
คือว่าเขาบรรจุเป็นแพทย์บ้านได้เนาะ
แม่นมันอยู่ได้
แม่น
อืม
อยู่กระเป๋ารอบ้านได้แหละตู้
ได้นะ
บ่บ่ผิดกฎหมายแหละเพิ่นว่ามีใบประกาศได้
ใบประกาศผ่านได้ทั่วหมดประเทศลาว
โอ้
ของตอนนั้นเฮียนตอนนั้นมันมันบุคือเฮียนรุ่นหลังนี่เด้
บ่ได้
มันได้ใบยังยืนข้างในรู้เด้
แม่นดังนี่ก็สิได้คือกัน
อืม
แต่ว่าไปหาซักยาผู้ชาวสำน้อยเรื่อยไปจ้าจานจังเมืองนั่นเนาะ
บ่บ่ได้บ่ได้ชักดอก
ยันว่าจังว่าผู้ชาวสำน้อยเป็นไข้เป็นหยังมานำประตูไปซักยา
บ่เคยชื่อบ่เคย
สบายก้นบายเก้นเขาเนาะ
บ่เคยชื่อยามา
บ่
บ่
อ๋อ
ห่วยคำว่าเจ้าถือกระเป๋านี่เจ้าไปบายก้นเขาเรื่อยนี่เขาว่าเจ้า
เคย ก็แต่งบิดแต่
ไปต้องก้นเขาเลย
จบ จบขึ้นมานี่ชื่อยา
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อยามาไปชัก จากแนแนว่าคนจับกันเนาะ ผู้นั้นก็อยากชักผู้นี้อยากชักชักให้เขาบ่ให้เงิน
อ๋อ
เกือบเป็นโทษเลยนี่ โอ้
เอาไปรับยากันมา
เอาไปหาบยาเขามาบ่มีเงินไปทอกเขาแล้วบาท
โอ้ โอ้แบบนี้
เชือกเขาจะ มัดเลย บ่ได้เงินไงได้ขายงัวใช่จ้ะ
เท่าไดอ่ะ นี่ตอน
โอ้มันก็
หลายล้านเนาะ
สองสามแสนนี่ก็พอที่เลย
อืมตะกี้
อ๋อบ่ตะกี้
งัวตัวหนึ่งสองสามแสนหนึ่ง
แม่นบ่ตะกี้เนาะ
โดยโดย
อืม
อย่างประตูพาไปเบิ่งกันเมียเราและลูกบ่ทีมงาน
อ๋อ
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าได้มาฮอด
อยากไปก็ไปถ้าเขาลูก
ไป
ไปเยี่ยมไปยาม
เขาได้ <laughs> อย่าลูกว่าโอ้ย
บ่ ไปไปเดกล้องสบายดีเพิ่นน่ะนะได้มาฮอดมาถึงน่ะเนาะ
อืม
แม่นเป็นไปได้
อ่า
อืม
เลย
โดย
เดี๋ยวพี่น้อง
ไป เดี๋ยว
ทางเขาก็ไปเบิ่งเทื่อนึงแล้วล่ะ
แม่นเขาก็ได้งานไปเบิ่งคร่าวๆแล้วแต่ว่าสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่ง
นี่ก็คือเพื่อนเพิ่น
เอาเพิ่นไปเบิ่งก่อนพี่น้องไป
นี่เพิ่นนี่
แม่นทั้งเฮือนทั้งเถียงทั้งนาอยู่นำกันพี่น้องเลย
มาถึงหน้าแถวนี้
นอกประตูทันพี่น้องก็คือ
ถึงที่ถึงบ่อนเลย
ตรงไปตรงหน้าเนาะเอาไป นั่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปไปจ้างเนาะที่แดดอย่างน้อยหนึงพี่น้อง อ่า
ที่ให้
สบายดีเด้อทางผู้ทางในนะ
สบายดี
โดยว่าทาง
โอ้ ป้อนเข่าบ่นะ
ใช้หม้อน้ำอาบดิ
นี่
โอ้เอาหม้อนั่นหม้อหนึ่งนั่นบ่ประตู
อืมมือหนึ่งแล้ว
ต้มน้ำยังอาบประตูนี่นะ
ดูน้ำอ่ะ
น้ำ <laughs> น้ำไม่จื้อ
เอาบ่ไปใส่ผักใหม่ผักยาบ่ประตู
ใจอยู่
น้ำคือหน่อยแท้บ่ตุ
โอ้ย ชุมไผ่ไว้ แตงนี่เข้าไปหาเชือกควาย
อืม
น้ำกิน ต้มกินตัวนั้น
เราได้ลูกได้เต้าพี่น้องเลย
สบายดีล่ะ โดย
บ่ธรรมดาประตู
อยู่กัน
เออ
อยู่สองเท่าสองคน
ไปลูกแล้วเต้า เนาะ ผ่าได้นี่เนาะ
ข้าไปปิ้งให้เมียกินบ่ประตู
แม่น ว่า
หวาน
มันบ่แม่น โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ยสามหาบ
กินนะ
แม่นหาบนั่นเด้พี่น้องเอ้ยหาบคูดำๆนั่นเด้หาบ
โอ้
อืมคู่นั่นแหละ
ถังด
น้ำมือสองสามน้ำ
อย่าลิ้นของแขก
มื้อละสามสิบโล
ำเนาะ
กินน้ำ
แม่น
สามสิบลิตรผู้เบอร์สิบหก
อย่าลิ้นของแขกของแขก
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
แขกกี่ให้แขก
อย่าให้เด้อ
อยู่กับลูกกับเมีย
โอ้ยบ่ถ่ายเอาได้หนุ่ม
แม่น
ประตู
อืม
เอาประตูก็หยุดนอนอยู่นี่เลยประตูนอนอยู่ลุ่มนี่วะกลางคืนจ้ะ
เออเดี๋ยวนี้นะ
เมียก็นอนนี่เนาะ
อืม
แบบว่านอนสองคนพี่น้องเอ้ย
อืม
อื
แม่น
ม
รับกันตื่นนั่นแหละเนาะประตูเนาะ
เออ
ตะกี้ก็นอนเทิงพอแล้วเนาะ
น้องแมว เออเจกี้นอนอยู่เทิงบุญนะ
อ่ะดีใจน้ำประตูเนาะมันนี้ได้ลูกได้เต้าไหม
แม่นที่ได้ลูกเต้า
เนาะมีแต่ว่าดูดีได้แห้งแหละประตู
แม่น
จะถู
สู้ต่อไปเนาะ
โดย
แม่น
เดี๋ยวเบาลิให้เงินประตูกันสามสิบพันพี่น้องเนาะให้ทำนั่นเนาะพอไว้ซื้อ้
เจาให้อยู่ดีมีแห้ง
ขนมให้ลูกเนาะพ่อ
โดย
เจ้า
ดาว
ดื่มกันว่าซั่นซะ
โดย
โดยโดยโดย
มันหลายคนผู้นั้นให้ผู้นี้ให้เนาะพี่น้อง
แม่น
ก็มาก็ถึกไปชบ
อ่ะประตูอ่ะ
เมียเพิ่นนั่น
ให้สาวพันเนาะ
ได้ลูกคลอดลูกพี่น้องเอ้ย
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
จังอันนั่น
เด้
โดย
อสาธุเช่นกันประตูอยู่ดีมีแห้งคือกัน
หาตัวให้ห้าสิบครับ
เจ้าให้อยู่ดีไม่แห้งลูกอะ
ครับพ่อแพทย์ครับมีอยู่ให้ประตูอยู่สามสิบพันเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าให้อยู่ดีไม่แห้งเด้
โอ้ยสาธุเนาะ
อทุกคนทุกคน
สบายดีนี่ล่ะ
จังไดก็ให้ประตู
อ่า
อ่าสู้ๆต่อไปเนาะประตู
เจ
แม่น
เนาะเลี้ยง้ลูกเลี้ยง
า
เฮาก็สิขอโตวกลับเด้อประตูเด้อ
เต้าก็ได้
เจ้
เด้อ
บัดนี้เด้อ
าให้อยู่ดีไม่แห้งไง
สบาย
สบายดีเด้อประตู
ให้หอดเรือนหอดจานเลย
สบายด
โดย
ี
ชื่อนมเด้อ
ดีเด้อประตู
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาโอ้ลมกับพ่อตู้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เมียเพิ่นกำลังถือผ้านะลูกท้ายปีหัวปีนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเก่งเพิ่นได้เมียเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดปีนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็พ่อตู้ก็อายุหกสิบกว่าปีแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ได้ลูกท้ายปีหัวปีก็อยู่นำกันสองปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณนำ เอฟ ซี ที่หักแพงที่ดูแต่ต้นจนจบกับบ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบบุญขอบคุณป้าป้าลุงลุงที่เข้ามาติดตามและก็รับชมช่องบ่าวบอย Channel เนาะก็ให้โอกาสบ่าวบอยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและก็รับชมให้กำลังใจบ่าวบอยเรื่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ก็ขอขอบมุกขอบใจนำทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีเข้าหาพ่อเฒ่าพายเอ้ยพ่อพ่อตู้ทันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องกับเมียเพิ่นกำลังได้ลูกน้อยมันสองมื้อเลยเนาะชื่อลูกเพิ่นก็นั่นแหละก็ทางบ่าวบอยก็ได้มาหาเป็นครั้งแรกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอ่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณนำเนาะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะโดยกับคำว่าสวัสดีและสบายดีโดย